สาม
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นโอกาสดีวันปิยมหาราช ที่ผมนั้นได้ยุรญาตมาที่ เกาะเกิดอำเภอบางปะอิน บางปะอินชื่อเนี้ยเกี่ยวข้องกับรัชกาลที่ 5 มากนะครับ แล้วก็ผมก็มากับพี่ๆหลายคนนะครับในตรงนี้โดยที่วันนี้ผมต้องการจะมาเริ่มต้นเป็นปฐมฤกษ์เบิกทวารกับครูต้องการผู้เชี่ยวชาญด้านภาษา
แทนไหมเนี่ย
เป็นคลิป The Waayy Thailand นะครับ โดย ผมก็มีคอนเซปต์มาจากว่า The Waayy Thailand where you can say why นะครับ อะไรที่มัน why บ้างนะครับ ก็คือสิ่งที่มันน่าตื่นเต้นตระการตาอะไรแบบนี้นะครับนะหรือเป็นสิ่งที่มีแง่คิดมีมุมที่น่าสนใจนะครับ แล้วผม ชื่อต้องนะครับ แต่ลูกศิษย์ของผมเนี่ยชอบเรียกว่าครูต้องการ โดย ครูต้องการเนี่ยครับ ทางต้องการทางไหนไม่รู้ แต่ผมได้เลือกใช้คำที่เป็นคำพ้องเสียงนะครับ ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า homophone คำพ้องเสียงอันนี้เป็นคำที่บอกความหมายแตกต่างกัน โดยผมเลือกใช้คำว่าการตะต่อเต่ากรันนะครับ ที่แปลว่าที่รัก ซึ่งก็สอดคล้องกับคำว่าปิยะ คือมีความหมายเหมือนกัน คือคำพ้องความหมายหรือคำไวยพจน์นะครับ เรียกว่า homonym นะครับ ซึ่ง homonym ของคำนี้ก็ไปคล้องกับคำว่าปิยะพอดี ก็ซึ่งวันนี้คือวันปิยะ ผมเลยเลือกวันนี้เพื่อถ่ายคลิปนี้นะครับ โดยผมก็ได้แต่งบทอาเสรวาท สำหรับ วันปิยมหาราชนี้นะครับว่า เป็นวสันตโลกฉัน ครามหาตุลาคมทวิน ปิยสิ้นนาทินไทย รำลึก เสด็จสุคติใน พระพิมานสวรรค์สวง ครบวารเต วิสติมา กรุณาประชาปวง เลิกทาสประกาศทุรทะลวง เพราะถ้าห่วงประชาชน ทรงเปลี่ยนประเทศและปฏิวัติ ปฏิบัติและทรงพ้น ชาติไทยเจริญนิคมพ้น อริราชบีทา บ้านเราเป็นเอกราชด้วยเพราะรัชกาลที่ 5 นี้เองนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันดี4 ตุลาผมก็ได้มาพักผ่อนพร้อมเพื่อนฝูงนะครับ มีพี่แขกเป็นคนไทย พี่เคนำคำล่าจูง งามอย่างยุง